สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอสโจ FC อาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ตอนนี้อยู่หน้างานนะครับ ที่งานที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ งานประจำปีเพิ่นนะวันนี้ก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายนะครับ สิบสี่ถึงยี่สิบ ธันวาคมนะครับ งานประเพณีนมัสการหลักเมืองลำดวนนะครับ งานประเพณีนมัสการหลักเมือง ลำดวนนะครับ ชวนชมของดีประเพณีบุญขวัญข้าวเมืองสุรพินนะครับบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้อง งาน สิบสี่ถึงยี่สิบ นะครับวันนี้สาวน้อยเฮานะครับเล่นเป็นมือสุดท้ายครับผมมาฮอดจอดถึงแล้วครับบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็ช่วงเก้าโมงกว่าๆครับรถห้องน้ำเวทีน่าจะอยู่ด้านนี้นะครับ นี่หน้าที่ว่าการงานประจำปี ช่วงนี้ก็เป็นงานบุญคุณลานงานสู่ขวัญข้าวครับ ช่วงธันวามกราเนี่ยครับ ว่าประเพณีอีสานเฮานะครับเนาะ หลังจากเก็บเกี่ยวนะครับ ทำนาเก็บเกี่ยวผลิตผลแล้วนะครับ ผลิตภัณฑ์ผลิตผลแล้ว ก็ ก็มีการอ่าสู่ขวัญข้าวกราบไหว้ นะครับ เจ้าแม่โพธิ์ศพนะครับ ผู้เพิ่นปกปักรักษา พี่น้องชาวเกษตรกรไทยนะครับ ประเพณีอีสาน เป็นฮีตเก่าคองหลังนะครับแต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็พาเฮ็ด จักหน่อยก็เป็นช่วงเทศกาลบุญข้าวจี่นะครับ ฮีตสิบสองคองสิบสี่ ประเพณีอีสาน เมื่อคืนก็งาน อ่า บุญคูณลานคือกันครับ บุญคุณกลุ่มเขาใหญ่นะครับ หลังจากเมื่อคืนก็อยู่อุบลแล้วก็มาต่อที่สุรินทร์นี่ครับ ประเพณีงานของพี่น้องทางสุรินทร์นะครับ ศรีลำดวน มื้อนี้สาวน้อยเฮาแต่สังกะสีพื้นที่ล้อมอย่างกว้างเลยครับ พื้นที่อย่างกว้างสวัสดีครับท่านครับ
ครับ
งานเฮามื้อแลงนี่ของสาวน้อยเฮานี่งานฟรีหรือปิดวิกครับ
ปิดวิกครับ
ปิดวิกเหมือนเดิมนะครับงานวันนี้เป็นวันสุดท้ายของงานนะครับ
ครับ ปิดวิกร้อยยี่สิบบาท
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ
แล้วก็ด้านหน้ายี่สิบบาทเป็นร้อยสี่สิบ
อ๋อ
แต่ว่าถ้ามีการซื้อบัตรล่วงหน้าไปแล้วก็คือโชว์บัตรก็
โชว์บัตรเข้าได้อ๋อ
เข้าได้เลย
หนึ่งร้อยสี่สิบบาทได้ทั่วงาน
ครับ
ครับ ครับมาแรงพี่น้องมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเฮานะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เมื่อคืนนี้อยู่ที่อุบลนะครับ เป็นงานบุญคุณล้าน
อันนี้ทีมงานของสาวน้อย
คือกัน แม่นครับ ครับ
มาหรือยัง
กำลังย้ายครับ
อ๋อกำลังง่ายนะ
เมื่อกี้ก็แอดมินชุดหนึ่งรถรถตู้ดำเพิ่นเข้ามาแล้วครับ นะครับ พี่น้องมาให้
ทีมงานอันอันแก้อันนี้ฮะนี่หน้าที่ว่าการอำเภอลำดวนเลยนะ
อ่าน โอ
ครับไม่ใช่เป็นหน้าเทศบาลนะคือตอนที่ที่
้ ที่ อ๋อหมายถึงโพส
คุยกันตั้งแต่พฤษภาเอ่อพฤพฤศจิกาหกหกอ่ะมันยังยังไม่ได้คุยรายละเอียด
โปสเตอร์ โปสเตอร์โปสเตอร์
เออ
ตัวเดี๋ยวแจ้งเดี๋ยวแจ้งแอดมินหลังบ้านเดี๋ยวผมแจ้งแอดมิน
อ่า เออแจ้งเอมินเด้อ
ครับครับ
อืม
นี่ใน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 ที่เพจแจ้งไว้เนาะ
อ่านี่ผมผมแจ้งว่าขอแก้ไขสถานที่เป็นหน้าที่ว่าการอำเภอลำดวนบัตรร้อยยี่สิบบาท
อ๋อนุช นุชสาวน้อยลำเพลินอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิย้ำกับแอดมินอีกเทื่อหนึ่งครับขอบคุณครับ
อ่า ได้ได้ได้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับเอาพี่น้องบรรยากาศนะครับ หน้าที่ว่าการนะพี่น้องเด้อมื้อนี้หน้าที่ว่าการอำเภอลำดวนนะครับนะครับอ้าวบ่แม่นหน้าเทศบาลนะครับในเพจน่ะอาจสิแจ้งนะครับคืนนี้พบกันที่หน้าที่ว่าการอำเภอลำดวนครับ บัตรนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเข้ามาเนี่ยแต่ถ้าผ่านประตูหน้างานเมื่อกี้เพิ่นบอกหนึ่งร้อยสี่สิบบาท บรรยากาศช่วง เช้าๆสายแล้วล่ะครับผมเพราะว่ากว่าเราจะเดินทางออกจาก อุบลมานะครับ แอดมินน่าจะอยู่แถวนี้เดี๋ยวย่างหาแอดมิน แจ้งอันนี้ ไอ้เพิ่นก่อนครับ ลานอย่างกว้างหน้าที่ว่าการนะครับชื่อซ้ำกันกับ ลานเมื่อคืนแล้วครับ งานมื้อสุดท้ายนะครับพี่น้อง บางส่วนอาจจะเก็บ <coughs> นี่ก็จะบูธผลิตภัณฑ์ มันปิ้ง
เอามันไหมคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอามันไหมคะ
เอาพี่น้องครับ
แม่แม่
เมื่อแรกนี่ นะครับมา
แบบเป็นตุ้มแต่ตุ้มมอง
เที่ยวให้กำลังใจกันกับทีมงานสาวน้อยเป็นไงคนหลายบ่ครับเมื่อคืนเมื่อที่ผ่านมา
มาขึ้นคนลายอยู่จ้ะ
มื้อนี้ วันสุดท้ายมื้อสุดท้ายเนาะ
มือสุดท้าย
คนน่าจะหลายบ่
โอ้ยคักคนแล้ว
เมื่อคืนนี่ก็อยู่อุบลสาวน้อยเฮาอยู่อุบลงานบุญบุญคุณล้านเพิ่นไหมครับเป็นเป็นงานมื้อสุดท้ายคือกันในเมื่อคืนนี่คนนี่แน่นเลย
อืม มื้อนี้ก็สิเน้นคือกัน
เอฟ ซี สาวน้อยหลายบ่คิดว่า
แม่น จะเบิ้งหน้าห้าน <laughs> จ้ะเพราะว่า
เออเออ
เยอะอยู่แต่
เอฟ
เอฟ ซีเยอะอยู่
ว่าเราอำเภอเล็กๆ แต่ว่า
ตามมาอีก
หนาแน่นด้วย
เออ พลัง
พลัง
พลัง เอฟ ซี พลัง เงียบ
น่าสิกันเอาไว้ที่ออกจังซี่เอาไอ้เมื่อเมื่อปกติเขาจะมีไอ้ที่ล้อมอยู่เนาะ
ครับ
มีที่ล้อมอีกชั้นหนึ่งแต่ว่าเมื่อนี้เอาออกก็คือสิ
อ๋อหมายถึงว่า
รองรับคน
ล้อมสองชั้น
แม่นค่ะตรงนั้นจะเป็น
อ๋อที่เพิ่นว่าเก็บบัตรสองเทื่อนี่บ่
แม่
เห็นเมื่อกี้ผมถามกับทางเจ้าหน้าที่อ่า อ่าป้องกันของ เทศบาลนะเพิ่นว่า
จ้ะ
เพิ่นจะปล่อยล้อมชั้น
จ้ะ
ชั้นในออกเหลือชั้นนอกคือเจ็บร้อยสี่สิบเข้ามาได้เลย
จ้ะ จ้ะ
เมื่อคืนประมาณว่าร้อยร้อยยี่กับร้อยอหย่างนี่บ่
จ้ะจ้ะ เข้ามาได้เลย
อ่ามันเป็นกว้างๆเก่าๆมั้งครับมัน
จ้ะมันมันก็สิกว้างกว่าเก่าแล้วว่าก็จะต้องรับคนหลาย
โอ้เมื่อคืนนี่ก็หลายอยู่
อืมมื้อนี้คืนนี้แฮงสิหลายคัก
อยู่อุบลแม่นโอ้ขนลุกพี่น้อง
เอ้ยขนลุกพี่น้อง
มามามาพี่น้อง เอฟ ซี มาให้กำลังใจสาวน้อยมาให้กำลังใจอีหลาอุ๋งอิ๋ง
จ้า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 
นะครับ
ชาวลำดวนก็เป็นกำลังใจให้คือกันจ้า
ชาวลำดวนกับแม่นครับเมื่อคืนเทิงหนาวเทิงสู่โตล่มหนาว
แม่นจ้ะ
เอาพี่น้อง
หนาวเด้ครับอุบลหนาวตัว
ผลิตภัณฑ์นะครับนี่อยู่บูธของสำนักงานเกษตรอำเภอลำดวนสุรินทร์มุมดีๆครับ มาอุดหนุนผลิตภัณฑ์พื้นบ้านได้ครับนี่
จ้า
เออ
ผลิตภัณฑ์หลายอย่างหลายแนวเป็นวิสาหกิจชุมชน
ครับ วิสาหกิจชุมชนครับ
จ้าเป็นกลุ่มแม่บ้านกลุ่มโอท็อป
อ่าครับ
จ้า ก็ มาชมอันสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนสินค้าเกษตรกรนำเด้อจ้า
มาอุดหนุนนะ ผลิตภัณฑ์ครับ พอดีเมื่อวานนี่ได้ข่าวว่า พี่น้องเกษตรกรเฮาได้แล้วแม่นบ่ ค่าตอบแทน
เอ้ยมื้อนี้ล่ะก็สิจับจ่ายใช้สอยพุ่นแหละเนาะจ้า
ไร่ละน่ะ มา มาจับจ่ายใช้สอยนะครับ นี่ ชาไทย
ชา
ซีด
จ้า
เป็นชาบ่ครับ
จ้าเป็นชาแล้วก็ก็นี่เด้อันนี้ก็จะเป็นโกโก้
โอ้ครับ
อันนี้เนื้อโกโก้ที่เกษตรกรปลูกได้
อืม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 ครับ
จ้า
เอา
อันใดอันใดอัน สมุนไพรอันนี้เป็นยังไง
เอาพี่น้อง
จ้าจ้า
เพิ่นมี
อันใดอันที่ว่าคั่วแล้ว
เพิ่นมีบูธ
ให้เพิ่นซิมเนี่ย
มีเพิ่นมีบูธร้านนวด
อัน
ไทยโบราณบ่น้อนี่
อันนี้จะเป็น อ่า หน่วยโกโก้ที่คั่วแล้ว
โอ้ครับ มีบ่
ซิมบ่ เอาไปซิมบางทีว่าเป็นรสชาติจังไดหน่วยโกโก้ ของแท้นี่แหละของแท้
อืม <laughs> มันมัน
จ้ามันมัน
ครับ
เป็นของมัน อันนี้ก็จะเป็นมีจะมีบูธของครูกศนด้วยแล้วก็อ่าของดีอำเภอลำดวนด้วยจ้ะเป็นพืชผักสวนครัว
โซนนี่โซนร่วมของบูธอำเภอนะครับเนาะ
จ้า จ้า
ของเราอำเภออำเภอเรากี่ตำบล
ห้าตำบล
ห้าตำบลโอ้ใหญ่กว่าเมื่อคืนได้เมื่อคืนนี่สี่ตำบล ของของ อำเภอ ไออุบลเมื่อคืนเนี่ยอ่าอำเภอสว่าง สว่างวีระวงศ์
อ๋อ
สว่างวีระวงศ์อุบล เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับพี่น้องเดี๋ยวตอนเย็นนี้เจอกันนะครับผมคนที่ติดตามทางช่องสอหนุ่มทะเบียน เจ โอ วัน Official นะครับมาให้กำลังใจสาวน้อยกันเยอะๆนะครับขอบคุณที่ติดตามทางช่องสอหนุ่มทะเบียน เจ โอ วัน Official เป็นกำลังใจให้นะครับอย่าขามโฆษณาด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจรับชมโฆษณาให้นำหน่อยนะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ